แห่ถามดิจิทัลวอลเล็ต ยังได้อยู่ไหม หลังจากเศรษฐาพ้นนายก แม่ค้าหวั่นดิจิทัลวอลเล็ตล่ม หลังเศรษฐาพ้นนายกขณะที่บางส่วนมองว่า เปลี่ยนไปก็ไม่มีผลอะไร เพราะรัฐบาลชุดปัจจุบันไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเลย บรรยากาศในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าประชาชน ต่างสนใจติดตามชมการถ่ายทอดสด การอ่านคำวินิจฉัยของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยถอดถอนนายเศรษฐา ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทั้งที่ไม่มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ หลังจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี นายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี บรรดาพ่อค้า แม่ค้าประชาชน ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกกังวลว่าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ที่ทำรัฐบาลชุดนี้ทำไว้จะล่มหรือไม่ และเกรงจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมที่ย่ำแย่อยู่แล้ว จะแย่ลงไปกว่าเดิมอีก เพราะหากมีนายกคนใหม่ อาจเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่ ทำให้ไม่เกิดความต่อเนื่องในการบริหาร โดยเฉพาะต่างประเทศจะขาดความเชื่อมั่น แต่ก็คาดหวังว่าคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นและใส่ใจความเดือดร้อน และปากท้องของประชาชนมากกว่านี้ เพราะที่ผ่านมาเหมือนรัฐบาลไม่ได้จริงใจในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตประชาชนเท่าที่ควร เพราะยังไม่เห็นโครงการอะไรที่เป็นรูปธรรมเลย ส่วนใหญ่จะถกเถียงกันเรื่องเกี่ยวกับการเมืองมากกว่า ขณะที่ประชาชนบางส่วนบอกว่า แม้ว่านายเศรษฐา จะพ้นหรือไม่พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะช่วงที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหาร ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลย กลับประสบปัญหาข้าวของแพงมากกว่า แต่ก็แอบคาดหวังว่าหากมีนายกคนใหม่ และรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหาร จะใส่ใจแก้ปัญหาบ้านเมือง และปากท้องประชาชนมากกว่านี้ ทั้งนี้นายกคนใหม่ แพทองธารชินวัตร ยังเชื่อว่าทุกคนจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตอย่างแน่นอน ฝากกดติดตามกดไลค์ ข่าวสั้นของเราไว้ด้วย ขอบคุณครับ